เอาละครับคุณผู้ชมอันนี้ก็อาหารเต็มโต๊ะนะครับเป็นเมนูเด็ดของที่ปากน้ำประแสนี่นะครับเมนูอันแรกอันนี้ตรงนี้ก่อนเลย
ครับ อันนี้หอยปากเป็ดนะครับ
หอยปากเป็ด
ผัดอะไรนะคะ
ผัดกระเทียมพริกไทย
ครับ
ซึ่งเป็นของดีของตำบลปากน้ำประแสนะฮะ
ค่ะ
ขอชิมก่อนเลยได้ไหมฮะ
ซึ่ง ได้ฮะกิโลเป็นร้อยนะฮะเพราะนั้นนะฮะครับผมครับ
กิโลเป็นร้อยเลยเหรอ น้องปุ๋ย
กิโลนึงไม่ใช่10 ขีดเหรอคะท่านนายก
กิโล 10 ขีดแต่ราคาเป็นร้อยฮะ ครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
ไม่มีที่ไหนก็ก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวาน
ก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวาน
ครับผมฮะ
หนึ่งเดียวในประเทศไทยฮะ
มีแห่งเดียวในประเทศไทย
เดี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวานเนี่ย
คุณปุ๋ยลองทานหน่อยฮะลองชิม
ค่ะค่ะ ได้เลยค่ะได้เลย
ครับผมจ้วงเลยนะครับ
อ่า ทานเลยนะคะขออนุญาต
หน้าตามันจะคล้ายๆกับ เย็นตาโฟแห้ง
คล้ายๆเย็นตาโฟแห้งก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวานนี่ได้ที่มาจากไหนคะพี่นุ
ครับ
มันเป็นสูตรดั้งเดิมของปากน้ำประแสฮะที่เขาทำกันมาสืบทอดกันมาเป็นบรรพบุรุษมาเลย
นานนานนะฮะ
ตรงนี้
คือประแสเนี่ย 80% เป็นคนจีนอพยพนะครับผมก็เชื้อสายจีนนะครับผมไม่ใช่เอื้อตระกูลนะฮะ
อ๋อ ครับซึ่งก็เป็นผัดแบบแนวจีนๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผมฮะ ถูกต้องฮะ
อันนั้นคือ
แกงส้มผักกระชับ
แกงส้มผักกระชับ
สาวๆค่ะอยากจะกระชับเด้งดึงหรือเปล่าคะ
นะฮะ
กระชับนี่จะเป็นผักเย็นที่มันมีสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระได้
ลองเลยฮะ หอมฮะ หอมหอมอร่อย
อ๋อ
นะครับ เวลาเราทานเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยป้องกันโรคได้หลายๆอย่าง นะครับรวมถึงความกระชับของกล้ามเนื้อ
นี
นะครั่บก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะแต่เขาก็มีสามารถที่จะป้องกัน
อืม
ที่คุณปุ๋ยบอกอะไรกระชับเด้งดึงอะไร
สารก่อมะเร็งได้อะไรได้ด้วย
กระชับเด้งดึงไม่ตึงไม่หย่อน
ปุ๋ยต้องกินเยอะ
มาที่อันนี้เป็นอะไรเอ
ต้ม่ส้มปลาอินทรีครับ
ย อันนี้อะไรเอ่ย
ทอดมันประแสเนี่ยเป็นทอดมันที่มีชื่อเสียงมาเป็นร้อยปีแล้วแล้วทอดมันประแสเนี่ยเป็นทอดมันที่ไม่เหมือนที่อื่น
ทอดมันประแสครับ
ที่อื่นบางแห่งเขาจะใส่แป้ง ใส่ถั่วค้างแต่ทอดมันของประแสเนี่ยจะเป็นเนื้อปลาล้วนๆที่มาตีกับน้ำพริกแกงแล้วก็ปรุงรสให้เกิดการเข้มข้น
ส่วนเมนูนี้นี่ไป
เมนูนี้ท่านนายกอยากกินมาถึงสั่งอันนี้เกิดรอก่อนเลยคนแรกหนูได้ยินนะคะ
คะน้าหมูกรอบนะครับ
คะน้าหมูกรอบ
เมนูสุดท้ายนะก็ต้องขอชื่นชม พิธีกรแล้วก็ช่างภาพนะครับ
ช่างภาพช่างภาพ
ซึ่งเขาอุตส่าห์ อดใจกลืนน้ำลายตัวเองจนกระทั่งตั้งแต่เช้าจนกระทั่งจะ 11 โมงแล้วเพราะฉะนั้น
กลืนน้ำลายตัวเองจนอิ่มเลยค่ะตอนนี้
ก็กราบเรียน ครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ให้อภัยเขาด้วยนะเพราะว่าเขาจะต้องมารับประทานอาหารแล้วครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ทั้งเปิดและปิดรายการเองได้เลยนายก
เออเลิ ดอ่ะ
ที่นี่เนี่ยเค้กมะพร้าวจะอร่อยมาก
เค้กมะพร้าว
ครับผม
สงสัยยังไม่เสร็จยังไม่เห็นเลย
ครับเดี๋ยวเราค่อยออกมาลองชิมกันปกติแล้วที่นี่เขาจะมีไม่ขาดนะครับเขาจะมีไว้แช่เย็นไว้ตลอดเลย
อ๋อ ละฮะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ทีนี้ด้านหลังบ้านเนี่ยก็ยังมีความสวยงามของธรรมชาติแล้วก็มีการ ยกยอเคย
โอ
นะครับเคยที่เรามาทำกะปิ
้ อ๋อเหรอฮะ
สดๆนะครับเดี๋ยว
อันนี้เราจะได้เดินไปหลังบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ครับลองเข้าไปดูหลังบ้านเผื่อเราจะได้ชิมเคยสดๆกัน
อ่า
มันอร่อย
ดีดีดี
ครับเชิญครับ
อ่า
นะครับเดี๋ยวเราไปยกยอเคยกันนะครับมาปากน้ำประแสแล้วถ้าไม่ได้มายกยอเคยเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงประแส
โอ้นี่คือยอที่
นี่ละนี่แหละ
มีการ
งั้นหนูขอสาวบ้างได้ไหมคะพี่นุ
ได้
หนักแค่ไหนอยากรู้
พัฒนาแล้ว
อ้าวลองดูเลยครับ
โอ้โห
โอ้
ทำไมต้องใช้
โห
เนี่ยใบจากหรือเปล่าฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าใบเป้งฮะ
ใบเป้ง
ใบเป้งเนี่ยจะเป็น นั่นเห็นตัวแล้วเห็นไหม
โอ้ได้ปลามา 3-4 ตัว
อันนี้คือเราเอา
มีน้อย
อันนี้เรียกว่า ยกยอ
ทำไมต้องใช้ใบเป้งมา คลุมด้วยฮะ
คือใบเป้งเนี่ยมันจะทำให้เคยเนี่ยเข้ามาอาศัย
อ๋
ค่ะ
นะครับพอเคยเอามาใส่แล้วก็ใบเป้งเนี่ยมันจะอยู่ได้นานในน้ำที่มันไม่เน่าถ้าหากว่าเป็นใบมะพร้าวเนี่ยเพียงไม่กี่วันมันก็จะเน่ามีกลิ่นเหม็น
อ อ๋อ
นะครับแต่อันนี้มันจะไม่มีกลิ่นเหม็น เขานิยมเอามาทำแบบนี้เพื่อให้ เคยเนี่ยเข้ามาอาศัย
อ
นะฮะบางคนืเขาเอาไปสะรอบหมึกทำให้หมึกเนี่ยเข้าได้ดี
ม เข้าใจแล้ว
นะครับ อันนี้ก็จะมีปลานะฮะจะมีเคย
อ๋อ มีปลาแล้วมีเคยนิดหน่อย
ครับมีเคยนิดหน่อยนะครับคือแกเพิ่งจะยกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเนี่ย
ครับอันนี้ก็คือตัวอย่างปกติเคยก็จะมาอาศัยอยู่ตามหลบภัยตามนี้ใช่ไหมฮะ
นะครับ ครับหลบตามนี้แล้วเราก็ยกอันนี้บอกได้อร่อยมาก
เฮ้ยกินได้เลยเหรอพี่นุ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
พี่นุกินกุ้น
เฮ้ย
เคยอร่อย
กุ้นเล็กกุ้นเล็ก พี่นุบอกว่าใครมาที่นี่ก็ต้องกินเค้กมะพร้าวร้านนี้
แน่นอน
อร่อยมาก
เดี๋ยวเราจะได้ชิม แน่นอน
นะคะ
อันนี้เกือบเสร็จแล้ว
นะครับอันนี้ก็เป็นเค้กมะพร้าว
นี่ เค้กมะพร้าวที่เมื่อกี้เราพูดถึง
ครับฮะ
น้องปุ๋ย
อร่อยมากที่
เดี๋ยว
แซะไปเลย
นี่ลองชิมนะฮะลองชิมดู
หนูจิตักให้นะ โห
<laughs>
ปกติต้องแช่เย็นสักพักหนึ่ง มันจะยิ่งอร่อยกว่านี้นะครับเวลาตักแล้วมันจะเป็นคำ
โอ้ มันละลายในปาก
บันเทิงอ่ะ
ด้านบนนี่เป็นครีม แล้วก็เป็น วิปปิ้งครีมนะครับแล้วก็เป็น มะพร้าวฝอยขูด
มะพร้าวสดมะพร้าวสดโรย
อร่อยมากอ่ะ
ขอดูน้ำลายพี่นุหน่อยครับ
โอ้โห
<laughs> น้ำลายสอแล้ว
น้ำใหญ่น้ำใหญ่ใหญ่เลย
<laughs>
อันนี้เป็นตลาดเก่าปากน้ำประแส
ตลาดเก่าปากน้ำประแส
นะครับอันนี้จะเป็นชุมชนย่านชุมชนที่มีความเจริญมาก่อนในอดีต
อ๋อเมื่อก่อนเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
คือมันมีการเปลี่ยนแปลงฮะตรงนี้ในอดีตเคยเป็นที่ตั้งของโรงแรมเมื่อสมัยเป็นร้อยปีมาแล้ว
เป็นร้อยปีมาแล้ว
ที่นี่เมื่อ100 ปีก่อนเนี่ยที่นี่จะมีความเจริญมาก จะมีโรงแรม3 แห่ง มีโรงภาพยนตร์มีโรงน้ำแข็งมีโรงยาฝิ่น
โอ้
สมัยก่อนเจริญมาก นะตรงนี้ก็จะ
อ๋อ
สมัยก่อนนี่คือย้อนไปอย่างที่พี่นุบอกประมาณ
เป็นร้อยปี
เป็นร้อยปีเลยนะ
เป็นร้อยกว่าปีที่แล้ว
อ๋อเก็บแว้นด้วย
<laughs>
คือปากน้ำประแสนี่เป็นชุมชนเก่าโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าบรมโกศ
ค่ะ
คือสมัยกรุงศรีอยุธยา
วิถีชีวิตของคนแถวแถวนี้เนี่ยเมื่อสมัยก่อนเป็นยังไงคะ
คืออาชีพสมัยก่อนคนประแสนี่ก็ จะเป็นแหล่งค้าขายที่นี่จะเป็นเมืองท่าที่มีความสำคัญของฝั่งตะวันออก
อืม
สมัยก่อนเมืองแกลงจะขึ้นอยู่กับจังหวัดจันทบุรี นะไม่ได้ขึ้นอยู่กับจังหวัดระยอง
ค่ะ
ทีนี้วิถีชีวิตชุมชนโบราณเนี่ยตรงนี้จะเป็นเมืองท่าที่มีความสำคัญ เพราะฉะนั้นอารยธรรมใหม่ๆเนี่ยที่เข้ามาสู่ปากน้ำประแสเนี่ย ก็จะมาขึ้นที่นี่ ก่อนที่จะกระจายไปที่อื่น
อ่า
ที่นี่ก็จะมีเรือ
ที่นี่แบบเจริญรุ่งเรืองว่างั้นเถอะเป็นที่แบบว่าเหมือนเป็นจุด
ลูกเรือง
center ที่หลายๆคนหลายๆพื้นที่ก็มาที่นี่กัน
แต่ว่าทุกวันนี้บ้านเรือนเก่าๆก็ยังเห็นสภาพเดิมๆอยู่นะฮะ
ใช่ฮะ ครับก็มีสภาพบ้านพวกนี้มีอายุเป็นร้อยๆปีแล้วทั้งนั้น
โอ้
ครับ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของเจ้าขุนมูลนายในสมัยก่อนนะครับสมัยที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จมาปากน้ำประแสเมื่อปี 2427 เนี่ยนะครับก็ ลูกหลานของเจ้าของบ้านนี้ก็เล่าให้ฟังว่าในสมัยก่อนเนี่ยที่เสาเรือนกลางบ้านเนี่ยนะครับ พระองค์ได้เสด็จมาแล้วก็ได้ลงลายพระหัตถ์ไว้ที่เสาเรือน ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเก่าเราจะเห็นว่ามี เข้าของเครื่องใช้นะครับเป็นตู้เก่า เป็นหีบโบราณ
อุ้ยหนักนะ
โอ้ยหนักมากเลย
พี่นุโอ้โห
เนี่ย เสียดายนะครับนี่ถ้าหากว่าเงินที่ทองที่อยู่ในนี้เหมือนสมัยก่อนยังอยู่เนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย
เอาทรงอะไรดีคะ
ผมเริ่มยาวแล้ว
ทรงอะไรดีคะ
skinhead เลยครับ
skinhead เหรอคะสักครู่นะคะ เอาหูไว้ไหมคะ
<laughs> เอาหูไว้ข้างหนึ่งครับ
เอาไว้ข้างหนึ่งนะคะ
ใช่
โอเค